ขอเสียงปรบมือให้โอมนนหน่อยค่ะ ก็คือหันหลังให้เรา เรารู้จักเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ฮัลโหล test ครับฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับเอารางวัลมาฝากทุกคนนะครับ
ครับก็รางวัลนี้เป็นของทุกคนนะครับผมเราดีใจด้วยกันได้นะครับ
ครับเช่นกันนะครับผม
ครับผม เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ได้รวมตัวกันหลังจากที่สถานการณ์อะไรมันย่ำแย่เหลือเกินนะฮะ
ใช่เป็นภาพที่หายไปนานมากแล้วก็
ใช่ครับคิดถึงกันไหมครับ มากไหมครับ คิดถึงมากเหมือนกันนะครับผม
เด็กๆเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปรวมรูปหนึ่งก่อนนะ พี่ขอถ่ายรูปรวมก่อนนะทีหนึ่งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคุยต่อ
อยากฟังเพลงป่ะพี่กวาง อยากฟังเพลงป่ะ
เดี๋ยวน้องสองคนขยับขึ้นมาข้างหน้าอีกหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ โอเค ขยับมาอีกเลยค่ะขยับมาอีกเลย โอเคค่ะโอเคค่ะตรงนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้คนเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะมองกล้องนะคะเป็นกล้อง ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวมองกล้องนี้นะคะ1 2 3โอเคค่ะอีกรูปค่ะ1 2 3ค่ะ เดี๋ยวขอสามหน้าสามมุมนะคะ ค่ะขยับเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไม่เห็นนะเดี๋ยวถ้าชิดไปเดี๋ยวไม่เห็นนะคะ ขยับไปตรงกลางค่ะ โอเคค่ะของมุมสุดท้ายนะคะมุมนี้นะ แฟนคลับบริเวณด้านนี้ถ้าอยากอยู่ในภาพขยับเข้ามาได้เลยนะคะขยับเข้ามาตามป้ายไฟได้เลยค่ะเราอยู่ด้วยกันค่ะ เข้าไปได้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องๆแล้วก็แฟนคลับทุกท่านมากๆเลยนะคะ
ร้อนไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันร้อนเหมือนกันเลยครับ
มีเมมไหม มีเมมไหมเมม มีเมมไหม
เดี๋ยว
ในนั้นอะ
อะไรนะ ขอเสื้อ
โทษนะคะฝากส่งต่อไปให้หน่อยได้ไหมรบกวนฝากส่งต่อไปให้หน่อยได้ไหมคะมีเมมขอบคุณครับ รบกวนหน่อยนะคะขอโทษ
โทษนะครับที่นี่ศูนย์วัฒนธรรมครับกลัวว่าจะไม่ถูกจารีตประเพณีนิดนึงนะฮะขออนุญาตสงวนตัวไว้ณที่นี้นะฮะ
เดี๋ยวเก็บไว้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 
ครับ
เออดีใจดีใจมากเลยอะแบบไม่มี feeling อย่างนี้นานมากเลย
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับดีใจจังเลย
ขอบนี่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษที
อะไรนะ ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะครับโทษทีครับ คืออยู่ในหอประชุมนานจนหูอื้อไปหมดแล้วฮะ
เขาบอกว่ามึงอ่ะไหลโดนจอ ไข่เป็นแฟนได้หมอ ไม่ต้องหันไปหาพี่กวาง
ใครเป็นคนรู้จอ อะไรนะขออีกทีสิ อะไรนะพี่ช่วยนะ ฮะ อ๋อ เขียวรักเธอคนดอก
ขอรักเธอคนเดียว ไม่รักคนเดียวได้ปะขอรักทุกคนเลยได้ปะ ดีปะ
ได้ครับ
ขออนุญาตเซลฟี่ได้ไหมครับ
อ่ะเอาทุกมุมเหรอ
ได้ทุกมุมขออนุญาตเป็นกล้องเดียวเดี๋ยวให้ณนนท์แท็กออกมานะ เย้ ส้นมันสูงครับ เมื่อกี้ล้มนะไม่เล่น <laughs> อันนี้คือการรวมพลถูกไหม ดีใจจังเลยอ่ะดีใจมากเลยอ่ะ
ดีใจเหมือนกัน ดีใจเหมือนกัน
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ แท็กมาด้วยนะ แท็กอยู่ ไม่ได้ดูโอ้
คนอย่างมันดูผมไม่ได้หรอก
แต่ถ้ากูดุอ่ะกูดุนะไหว
เรื่องของมึง เราไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
นานมากซีรีส์เนี่ยถ้า2
นานมาก
ปีได้นะใช่ไหมถึงไหมเกินนะ
คิดถึงนะ
ถึงไหม2 ปี ถึงไหม
ถึง มันต้องที่ใหญ่กว่านี้ป่ะ
เอาอีกแล้วอีกแล้วอันนี้คืออะไรคือซ้อม
อะไรนะ
เป็น MC กันก่อน
ไม่
ไม่มึงเล่นกับกูก่อนเอาใหม่
อ่ะ
มึงว่าเราไม่เจอกันเนี้ยนานถึง2 ปีไหม
น่าจะถึงนะ
แล้วคิดถึงไหม หมายถึงว่าคิดถึงพี่ๆแฟนๆทุกคนไหม
ก็ถึงอยู่นะ ไม่แค่มองกวาดตาไปรอบรู้สึกว่าที่นี่ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ไม่รู้
ต้องยังไงต้องยังไงต้องยังไง
อะไรนะ
ต้องยังไง
ราชมัง พ่อเหรอ
อ๋อ ยังไงดีล่ะทีนี้
มึงเอาหลวงปู่มั่นออกจากคอกูหน่อย อะไรนะครับ
อะไรนะครับ ฮะ
ขอโทษครับขอ วัดพระธรรมกาย
กลับมาก่อน
เมื่อกี้นะนี่เป็นลูกคู่ฝากครบครึ่งนะ ฝากให้มันรับผิดชอบคนเดียว ครับ อะไรนะ ร้องเพลงให้ฟังบ่อยแล้ว ตั้ง10 ล้านรอบแล้ว ร้องให้ฟังบ้างสิสองคนนี้ก็อยากฟัง
เออจริง ร้องให้ฟังบ้างสิ ได้ป่ะ เอาเพลงอะไรครับ
โอ้จะเอา10หรือจะเอา5ละเรื่องมา อ่ะ อันแค่เพื่อนมั้ง
ได้ครับ
ได้ปะ อ่ะ
เราควรถ่ายวิดีโอเก็บไว้ขออนุญาตนะครับ
ขอสักรอบฮะ อ่ะได้ อ่ะ พร้อมกันนะครับ แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้น
ที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหม
เอาจริงนะ
เอาจริง
เพราะ
เพราะ
มากเพราะมากกว่าเราร้องกันเองอีก
ไม่มันเพราะอ่ะมันเพราะ
เพราะ
แต่เราหวังว่าเราจะได้ฟังเพลงเมื่อกี้ในที่ที่ใหญ่กว่านี้แค่นั้นเอง
เอาอีกแล้ว
อะไรนะ ร้อยไปเลยจ้ะ ถ้าอยากฟัง ใกล้สุด วันที่2 เมษายนนี้นะครับผม
ใกล้นะ2 วันเอง
2 เมษายนนี้นะครับผมเจอกันนะครับ
ไปเจอกันได้นะครับ
อะไรนะฮะ ลอยน้ำเลยเหรอ คนเรามันจะสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่อยู่ดีก็ขำ
ดีใจอ่ะดีใจอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้เป็นภาพที่แบบไม่ได้เห็นนานมาก ได้ครับ อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ รวมบ่อยๆได้ไหม
อยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าอาจจะต้องแบบดูสถานการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยนิดนึงนะครับ
สังฆทานถวายยังเนี่ย
คืองี้ครับ ตามแผนผมอะ
อ่า
หลังจากวันนั้นอะมันยังไม่มีวันว่าง
อ่า อ่าฮะ
ทีเนี้ยที่ผมบอกว่าที่ผมบอกไปในตอนนั้นที่อะไรนะที่ตอบสื่อใช่ป่ะที่บอกว่าจะเอาเจ้าตัวไปด้วย กูกะจะเอามึงไปด้วยตอนที่ถ่ายผีเชียบ แต่ว่าคิวมันหมายถึงว่าไงสมมุติว่าอมถ่ายใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็เป็นณนนท์ถ่ายไง
อ่า อ่า
มันเลยไม่มีแก๊ปที่จะไป2คนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอจังหวะที่มันมี2คนมึงจะต้องไปถวายสังฆทานนั้นกับกู
อ่าใช่ ได้ ได้
นี่คือความตั้งใจทั้งหมดและสังฆทานนั้นก็อยู่ในรถตลอดเวลา
ได้เพราะว่าล่าสุดไปจับฉลากมา กูได้ผ้าไตรมาประมาณ3 ผืน
ดีมาด้วยกันทีเดียว
ถวายพร้อมกันไปเลยซึ่งตอนนี้อยู่หลังรถยังไม่ได้ถวายอะไรเลย
ได้เลย
อะไรนะ อีกแล้วเหรอ อะไรนะ ว้าไม่ได้ไป
เขาออกแล้ว
อ๋อออกแล้วเหรอ
ไม่เนียนเลย
เฮ้ยอ๋อว้าวเรื่องพฤหัสป่ะ อ๋อเขาประกาศไปแล้ว
ไม่เนียนเลย
ไม่ได้ไม่เนียนเขาประกาศแล้ว official แล้ว
กูจำได้วันที่7เมษายน
ใช่
รอดู
อะไรนะ
โอเคบอกความรู้สึกเขาไปตอนที่เปิดกำแพงมาแล้วเจอเป็นกูเป็นไง
กูก็รู้สึกว่าเชี่ยเพื่อนกู มันตื้นตันใจ เพราะเพลงที่เลือกไปมันค่อนข้างจะ ยากประมาณนึง
จริงคุณก็ไปเรื่อยประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ
กูไม่รู้มึงส่งอะไรมากูก็ไปก่อนแหละ ครับอาทิตย์หน้าไปครับผม ก็ฝากรอดูด้วยครับ เขาบอกเพลงยังอ่ะ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยรู้ อะไรนะ ไม่ใช่อมวย ใครเป็นแฟนได้หมอโอ้ กูเพิ่งรู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวกูไปเมื่อไหร่ อะไรนะ
22ครับ โอมต้อง3ตัวเหรอ
อ๋อ ต้องเอา3ตัวด้วย อ่ะ เจ้าแม่โอมไป
โอเคงั้นโอมเอา22อีกตัวหนึ่งให้นนท์ ก็กูเอา22ใช่ป่ะอีกตัวหนึ่งมึงเอาเลือกมา จะได้เป็น3ตัว
อ่ะ227ก็ได้227ก็ได้ แล้วคือถ้าถูกมันจะเอา
ไม่ 227ได้ไงเดี๋ยวไม่กูงง
ไม่ ฮะ
224ดิวะ
กูอยู่โลกที่3บ้านกูเขาคูณแบบนี้ แล้วถ้าถูกเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นอยากรู้แค่นี้ อะไรนะ
หลังกำแพง ครับ อะไรนะครับ อะไรกี่รอบกี่รอบนะ
จะดูหนังกูกี่รอบ
จะดูหนังกี่รอบ ไม่รู้แต่ดูรอบสื่อก่อนแน่นอน ถ้าผมไม่ได้ไปผมจะเคืองคุณ
มึงอยู่ชื่อแรกอยู่แล้วเพื่อนมึง
คิดอะไรอยู่
ฮะ
คิดอะไรอยู่
กูพยายามหายใจอยู่กูร้อน อะไรนะครับ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ธรรมดา
โอ้ย ไม่ละเมื่อกี้กะจะพูดซะหน่อยคนอะไรผูกเชือกรองเท้าเท่จังเลยพอมันตอบธรรมดาไม่เอาละ
ไม่วิธีการแก้เกิมไงบางทีเวลาเราโดนชมเราจะเขิน
โอเค
เราเล่นเอิดไปก่อนเลย
โอเคได้
ใช่
นั่นแหละแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับงานนี้สำหรับรางวัลนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่รักนะครับรักในตัวภัทรปราณรักในซีรีส์นะครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับได้เลยครับ ซีรีส์จะสมบูรณ์ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีทุกคนดูนะครับ
ถ้าไม่มีทุกคนครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แกะหมดแล้วครับ แกะหมดแล้วแต่ว่ายังเก็บไม่หมดเลย
อะไรนะครับ เรียบร้อยครับ
เหมือนผมมาตกม้าตายยังไงไม่รู้เลยจะ
นี่มึงอย่ามึงต้องสู้
อะไรนะครับ
มึงอย่ายอม อ่ะกูตอบวันนี้ก่อน แบกเหนื่อยไหมแบกเหรอข้อเข่าก็เสื่อมอยู่นะ ไปคุณตอบนู้น
ได้
ใช่ ได้ครับ
วันนี้ผมจำแม่นเลยตอนผมเดินมามีคนนึงบอกว่าเนี่ยระวังเหยียบหัวใจเรานะ ตรงนี้เลย
มึงอย่ายอมสู้ดิ ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอคยาวๆเลยค่ะ หลายกล้องค่ะ มากค่ะ ขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่าน
ฮัลโหลฮัลโหลเอาไว้เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันนะ นะครับ